สวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในคู่เอกนะครับของศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นฝ่ายแดงนะเพชรไทยแลนด์นะครับปะทะกับเพชรนำโชค เปิดมาในยกที่สามเลยครับเพชรไทยแลนด์ต่ออยู่ ห้าสี่นะครับ มาดูกันครับว่า แม่ดูช่วงชกรูปร่างนี่เพชรไทยแลนด์จะได้เปรียบกว่านะครับสูงยาวกว่านะ ดักเอาขวาสวยครับ แทงขวาไปก่อนครับเพชรไทยแลนด์ มีหันล่างครับเพชรนำโชค โอ้ โอ้โห แหม หายท้องเลยครับเพชรนำโชคโอ้โหถึงก็โดนนับแปดเลยทีเดียว โอ้เป็นเรื่องแล้วครับอย่างนี้ เป็นเรื่องแล้วครับ โอ้โหใหญ่จริงๆครับเพชรไทยแลนด์ ต้องเรียกเอานับคืนครับเอานับคืนก่อนครับเพชรนำโชค มาแล้วบ้าแล้วตอนนี้เพชรนำโชค เดินต่อครับ หันล่างครับ อืมมีหมัดครับ โอ้ไหล่แขนนี่ถึงก็ต้องเขย่งกันเลยเดียว โอ้ใหญ่จริงครับเพชรไทยแลนด์ เดินต่อเพชรนำโชค ตอนนี้ต้องเอานับคืนให้ได้ก่อนครับ การ์ดก็ห้ามตกนะครับการ์ดตกไม่ได้เลย โอ้ดูเพชรไทยแลนด์เพชรไทยแลนด์นี่นิ่งจัดเลยครับไม่ตกใจอะไรเลยครับดูครับ โอ้พยายามรัวหมัดครับเพชรนำโชค ไปโอ้ยมี สวนแข้งเหมือนกันครับเพชรไทยแลนด์โอ้ย มาเป็นชุดเลยครับเพชรนำโชค โอ้ยเอาแล้ว อ่า ท้องสลับบนครับ เพชรนำโชคโอ้ย มีอะไรดีต้องงัดออกมาแล้วตอนนี้ ดูเพชรไทยแลนด์ก็ไม่ตกใจเลยครับ นิ่งๆเลยครับดูครับโยนเข่าสวนแบบโอ้โห ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรครับหมดยกที่สามไปก่อนนะ มาโชว์ต่อในยกที่สี่ครับโอ้หลังจากโดนน็อกไปโดนนับไปนะครับในยกที่สามครับเพชรนำโชคตอนนี้เป็นรองอยู่ถึงสิบช่วงตัวเลยทีเดียว มาดูครับว่ายกนี้จะมีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่านะครับเพชรนำโชคจะ เอานับคืนได้ไหมหรือว่าจะกลับมาน็อกเลยนะเดี๋ยวมารอดูกันถ้าไม่นับไม่น็อกนี่แย่เหมือนกันครับเพชรนำโชค แหมแล้วทางเพชรไทยแลนด์นี่ นิ่งครับไม่ตกใจไม่ตื่นเต้นอะไรเลยครับคว้าคอแล้วยกนี้ อืมดักแทงเข่าสวยครับ ยกนี้นี่มีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดแล้วครับเพชรนำโชค มาเล่นในตามน้ำเขาไม่ได้แล้วนะต้องผาออกครับ เจาะหันล่างครับ อืมอุ้ยเข่าขวาครับ โอ้ย แม่โยนเข่าสวยจริงๆครับเพชรไทยแลนด์ อืม โอ้ดูครับสายความใหญ่ครับ จับในไล่กดเลย หันล่างครับ ดูครับโอ้โหในนี่ ในสู้ไม่ได้ครับเพชรนำโชค ดูครับโอ้โหจับโหนตีเลย เวลาประมาณสามสิบวินาทีครับของในช่วงยกที่สี่ เพชรนำโชคไม่ออกแล้วครับยอมแล้ว โอ้ย หล่นดีกว่าครับโอ้สู้ไม่ไหวครับ โอ้โห โดนเตะแขนครับรับไม่ไหวครับความใหญ่ครับใหญ่เหลือเกินครับเพชรไทยแลนด์ โอ้สรุปเลยครับเป็นเพชรไทยแลนด์ครับเอาชนะน็อกเจ้าเพชรนำโชคไปได้นะครับในยกที่สี่นะครับ โอ้ใหญ่ใหญ่จริงๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ